เฮ้ยทำไมซักผ้าผู้ชายถึงเป็นเรื่องยากวะ
ธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติ
ฮะ
ไม่ธรรมชาติไงนี่ธรรมชาติเลยแต่ว่าเป็น
มึงบอกชื่อผู้กำกับมาเดี๋ยวกู
สุดๆเลย
อันนี้
เล่นให้มึงเอาหนังเต๋อมึงเอาอะไร
ขอเต๋อน้องพล
ทำไม pain point ของผู้ชายของเรา
ทำไมแมลงวันตอมอันนี้พี่ตายหรือเปล่าครับ พี่ป๊อปแมลงวันเกาะจมูกอันนี้พี่ป๊อปจะตายหรือเปล่าครับ
แมลงวันมึงเชื่อไหม แค่มันเกิดมาซักผ้าผ้ายังไม่ทันแห้งแม่งก็ต้องตายแล้ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแมลงวันใช้แอทแทกเหมือนกันเหรอ
พูดเหี้ยอะไรครับพูดเหี้ยอะไรครับ
มึงมาพูดเหี้ยอะไร
พี่ป๊อปเราเป็นฝ่ายชนะเพราะฉะนั้นทีมแพ้เขาต้องซักผ้าให้เราทั้งหมดเลย
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมเอามาซักให้เพราะผมแพ้
คุณมีทริคอะไรดีๆไหมครับคุณหมากปริญ
ทริคแรกเลยนะครับต้องเลือกของดีมาผ่อนแรงเราหน่อยครับผมนี่ครับผม Attack ครับผมตัวช่วยในการซักผ้าที่จะทำให้ชีวิตพี่ๆเนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลย
ครับ
อันนี้เป็นน้ำยาซักผ้าที่มีน้ำยา Liquid Pearl เข้มข้นครับผมคราบหนักแบบนี้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องแช่ไม่ต้องขยี้ไม่ต้องใช้ตัวช่วยก่อนซักครับผม
ครับ โอเค
เขามี Micro Wash เทคโนโลยีครับผมสารทำความสะอาดคู่เอนไซม์สูตรเข้มข้นช่วยซอกซอนสลายคราบสกปรกถึงเส้นใยผ้าให้ผ้าสะอาดขึ้น
ครับ
ทุกคนอาจจะลืมไปแล้วเขาไม่ซักผ้ากันตอนหัวค่ำแบบนี้หรือเปล่ามันจะเหม็นอับนะ
ว่า
เดี๋ยวนี้เขามีนวัตกรรมแล้วเพราะว่าตอนนี้นะครับจะซักเวลาไหนก็ได้ตากที่ไหนก็ได้จะในร่มหรือในพื้นที่จำกัดก็ได้ซักง่ายแค่โยนเข้าเครื่องซักผ้าไม่ได้โยนทั้งซองนะครับตัดก่อนนะฮะตัดก่อนเดี๋ยวเด็กจะงงใช่อันนี้เป็นห่วงผู้บริโภคนะครับผม
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็คือกลิ่นหอมมากลดกลิ่นอับได้ดีทุกกลิ่นนะครับใครที่ชอบกลิ่นแบบสดชื่นแบบมีความยูนิเซ็กใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเนี่ยแนะนำกลิ่น Clean Advance ครับนี่ตัวนี้เลยครับแต่ถ้าชอบความหวานชวนฝันเนี่ยกลิ่นดอกไม้เนี่ยอยากให้ลองใช้กลิ่น Charming Romance
โอเค
แล้วก็ใครอยากหอมหรูพรีเมียมแบบพี่จูดี้เนี่ย Lady Elegant
ครับ ว้าว
ซองสีแดงซองสีแดง
เหมาะสำหรับผู้หญิงแบบพี่จูดี้มากๆนะครับ
ครับผม
แต่ถ้าอยากได้ feeling แบบหอมแบบผ่อนคลายต้องใช้ Relaxing Botanic ฟินมากครับ
ครับผมทีมแพ้ผมแพ้
ผมแพ้
ทีมแพ้
เดี๋ยวผมซักให้
พี่หมากแพ้
เดี๋ยวผมซักให้
4 เดือน
ฮะ
อ่ะนี่อ่านดีๆอ่านดีๆทีมแพ้ซักผ้า4 เดือน
ซักแค่ชุดนี้ไอ้สัตว์ ถ้าซัก4 เดือนกูไปอยู่บ้านมึงแล้วเดี๋ยวกูจะหาไปปล่อยบ้านมึงด้วยให้มันทะเลาะกับมึงทั้งวันเลย
โอ้ ไม่เป็นไรกูซักเองก็ได้